สวัสดีครับ week ที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการนำฟอนต์และโลโก้ที่ออกแบบมาใช้ในการผลิตสื่อต่างๆ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของการออกแบบฟอนต์มาใน week ที่แล้วนะครับ week นี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการนำโลโก้ที่เสร็จสมบูรณ์ของเราไปใช้ในการออกแบบสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์อย่างโปสเตอร์โปสการ์ดนามบัตรหรือจะเป็นแผ่นพับโบรชัวร์ต่างๆครับ จากโปสเตอร์ตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่ามีการวางโลโก้ตรงตำแหน่งของแก้วกาแฟที่ตรงไปตรงมา ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องใส่โลโก้เพิ่มอีกตรงมุมซ้ายบน ขวาบนหรือซ้ายล่างขวาล่างครับ การวางโลโก้ที่มากเกินไปจะทำให้เกิดการแย่งจุดเด่นกันไปหมด ในทางกลับกันถ้าแก้วกาแฟไม่ใช่โลโก้ที่ถูกวางในคอมพิวเตอร์ แต่เป็นโลโก้ที่ถูกพิมพ์ลงบนพื้นผิววัสดุของแก้วจริงๆนั้น เราสามารถจะวางโลโก้เพิ่มที่มุมใดมุมหนึ่งของโปสเตอร์ได้ครับ เพราะโลโก้ที่แก้วจะไม่ชัดเจนมากพอ เพราะเป็นโลโก้ที่ถูกพิมพ์ลงผิววัสดุอย่างแก้ว จะมีรูปทรงที่ผิดปกติคือบิดเบี้ยวไปตามทรงแก้ว จึงไม่สามารถเป็นโลโก้ที่สมบูรณ์แบบได้ครับ ทีนี้เรามาเริ่มสเก็ตโปสเตอร์ของการรณรงค์ในแคมเปญของเราบ้างนะครับ
เราจะนำภาพที่เราวาดไว้จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาตัดกันก่อน เพื่อให้เป็นชิ้นส่วนหลายๆชิ้นส่วนนะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยการออกแบบโลโก้ใน เอ ไอ เนี่ยเราจะต้อง ขยับไปทุกอย่างครับ เพราะว่าลูกค้าจะต้องมีการแก้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นปีกมันหรือว่าเป็นข้อความนะครับ เราต้องสามารถทำให้ขยับไปทุกส่วนเนี่ยเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะครับสำหรับการแก้ไขในอนาคตครับ ผมพยายามตัดให้มีเส้นขอบนะครับ จะได้ดูมีมิติมากขึ้น เห็นทั้งเส้นขอบสีดำและเส้นขอบสีขาวด้วยครับอ่าแล้วก็ได้เป็นตัวมาเป็นโลโก้ของเรานะครับ แล้วก็เริ่มมาเขียนสโลแกนลงบนกระดาษก่อนนะครับ แล้วก็ตัดอีกครับ ตัดให้เป็นรูปทรงของข้อความที่เราเขียนเอาไว้ เวลาปะบนกระดาษเนี่ยจะได้ดูเนียนมากขึ้นครับ ในโปสเตอร์ครับจะต้องมีข้อความเป็นรายละเอียดด้วยครับ ก็เขียนแล้วก็ตัดอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็มาลองจัดวางให้ได้องค์ประกอบที่เราเห็นว่าสวยงามสุดลงตัวนะครับ ค่อยๆวางแล้วก็เลื่อนดูครับว่าไหนสวยที่สุด ลองปรับโดยการใช้สโลแกนด้านบนบ้างด้านล่างบ้าง แล้วก็ได้เป็นแบบที่เรารู้สึกว่ามันสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เป็นโปสเตอร์ที่เป็นภาพร่างนะครับ โดยการใช้กระดาษที่เราวาดเอาไว้เนี่ยมาปะดูครับ มีโลโก้ตรงกลางเป็นจุดเด่นนะครับ แล้วก็ มีรายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างของโปสเตอร์ด้วยครับ มาแปะกาวแล้วก็แปะลงไปบนกระดาษเลยนะครับ เพื่อดูว่าที่เราจัดวางไว้เนี่ยมันสวยงามจริงหรือเปล่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำโปสเตอร์ของเราโดยการใช้กระดาษมาปะนะครับ อ่าจะได้เป็นโปสเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการออกแบบโปสเตอร์ในโครงการรณรงค์ไม่จับผีเสื้อตามธรรมชาติ เพื่อการสตัฟใส่กรอบเป็นของตกแต่งบ้าน เมื่อเราได้ภาพสเก็ตแล้ว เราสามารถนำไอเดียของเราไปให้กับนักออกแบบทำต่อ ให้ออกแบบเป็นกราฟิก หรือไฟล์คอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการออกแบบ artwork ต่างๆ ได้อีกครับ โดยส่วนมากราคาค่า draft โลโก้ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นไปครับ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายครับ แต่ถ้าเราคิดแค่คอนเซปต์ไปนักออกแบบ เพื่อให้เขาออกแบบทั้งหมดนั้น ราคาจะพุ่งสูงถึง สี่พัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทได้เลยครับ ทีนี้มารู้จักนามสกุลของไฟล์ที่ใช้ในการออกแบบกันดีกว่าครับ ผมขอแบ่งเป็น สอง โปรแกรมนะครับ คือ หนึ่ง Adobe Photoshop และ สอง Adobe Illustrator ครับ หนึ่ง Photoshop เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตกแต่งภาพครับ ซึ่งส่วนมากจะต้องใช้ควบคู่กับโปรแกรม Illustrator ด้วยครับ สอง Illustrator เรามักจะใช้สร้างสื่อสิ่งพิมพ์ ที่ต้องใช้ไฟล์คุณภาพสูง ในการผลิตสื่อชิ้นใหญ่ๆนะครับ การออกแบบโลโก้หลังจากที่เราสเก็ตออกมาลงบนกระดาษแล้ว เราต้องนำไปสแกนแล้ว draft เส้นใหม่ลงบนโปรแกรมนี้แหละครับ
มาถึงขั้นตอนการ draft เส้นลงในโปรแกรม Illustrator กันบ้างนะครับ เริ่มต้นก็ที่ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open ไฟล์ภาพที่เราสเก็ตมานะครับ จากกระดาษสแกนลงคอมก่อนนะครับ แล้วก็ Copy มันมาวางใน Artboard หลักของเราครับ แล้วก็อย่าลืมล็อก layer ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่ม layer ใหม่ครับ ก็ใช้ Pen Tool เนี่ยวาดเวกเตอร์ที่ตัวผีเสื้อไปเลยครับ ไม่จำเป็นต้องให้มันตรงกับแบบเสมอไปนะครับ แต่ว่าอยากให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แต่งเติมเอาไปได้ ไม่จำเป็นว่าสิ่งที่เราวาดออกมาจากกระดาษเนี่ย พอพอวาดลงคอมปุ๊บเนี่ย มันจะต้องเหมือนกันเป๊ะ อะไรที่เราคิดว่าแก้ไขได้ก็แก้ไขได้เลยครับ ถ้ามีแก้ไขก็ต้องกดกด back ย้อนกลับไปนะครับ Ctrl Z นะครับ จะได้แก้ไขแล้วก็ร่างเส้นใหม่เพิ่มเติม อาจจะยากไปนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าทำไปเรื่อยจะชินได้ง่ายๆเหมือนกัน ถ้าทำบ่อยๆนะครับมันเป็นการฝึกฝน อ่า ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงสีบ้างนะครับ ก็เลือกสีส้มที่เราทำใน mood board เอาไว้มาเป็นสีหลักของการทำโลโก้นะครับ เราก็ใส่สีส้มไปที่ปีกทั้งสองข้างครับ แล้วก็ตกแต่งเล็กน้อย อย่าลืมใส่จุดสีขาวที่ปลายปีกสีดำด้วยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะได้โลโก้โมนาของเราแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับ challenge ในคลาสวันนี้นะครับ ผมขอให้ทุกคนลองออกแบบโปสเตอร์โครงการที่เราคิดเอาไว้ตั้งแต่ week ที่ หนึ่ง สเก็ตออกมาเป็นภาพ แล้วนำโลโก้ที่ออกแบบไปจัดให้ตรงตำแหน่งที่สวยงามครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ